ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้กะจะมาเอาแนวทางของเลขประจำวันนะคะ เพราะว่าเลขประจำวันเข้าให้อยู่เด้อค่ะพี่น้อง เข้าอยู่ค่ะพี่น้อง เข้าเทิงตัวกัน เข้าเทิงตัวตัวเด่นเลยค่ะพี่น้อง เข้าตรงๆอีกต่างหากค่ะ แล้วก็จะขอสรุปคร่าวๆเลขหรือว่าหวยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะคะ กะสรุปคร่าวๆเนาะค่ะ เพราะว่าก็ขอโทษขออภัยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทั้งหลายทุกคู่ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ กะอย่าสะถิ่มอย่าสะปาช่องน้อยๆของแม่สงกรานต์เด้อค่ะ เพราะว่าเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เลขงวดนี้อาจจะหลุดหลายนะคะ อาจารย์อาจจะหลุดหลาย บ่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวใดเนาะค่ะ แต่มันออกสูงกับออกต่ำนะคะ บ่คาดคิดว่าสามศูนย์จะมาเลยเนาะค่ะพี่น้อง ทางช่องก็บ่ค่อยมีผู้ใดให้สามศูนย์นะคะ กะแปดเก้าจั่งซี้ก็บ่มีผู้ใดให้นะคะ ก็มีแต่เข้าสุยๆ มีแต่ให้สุยๆค่ะพี่น้อง สุยหน้าสุยหลังลงต่ำลงแน่ขึ้นแน่นะคะ แต่ละคนนะคะ กะมีนี่เนาะค่ะ ของป้านะคะ ป้าเลขคำนวณ เพิ่นเด่นเก้าเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เข้าตัวเด่นตัววิ่งนะคะ สำหรับสายวิ่ง สำหรับสายวิ่งบ่ควรพลาดนะคะ ป้าเลขวิ่งนี่เข้าค่ะ ลาวว่าเฮ็ดสามสี่สูตรก็มาชนที่เก้าค่ะ เก้าของลาวมาอีหลี แต่ว่าจับคู่ลาวบ่เข้านะคะ จับคู่บ่เข้า จับคู่เป็นเก้าเจ็ดนะคะ ขึ้นแต้มหนึ่งนะคะ เอ้ย ลง ลงแต้มหนึ่งนะคะ ลืม โอ้ย บ่แม่น แต่นี่ขึ้นแต้มหนึ่ง ขอโทษขออภัยนะคะ มันเก้าเจ็ดนะคะ ขอโทษขออภัยค่ะ เว้าผิดค่ะ มันเป็น มัน มันออกแปดเก้านะคะเนาะ อันนี้เป็นให้เก้าเจ็ดนะคะ แต่เฮาก็ตามกันใหม่นะคะ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นบ่พลาดนะคะ เลขวิ่งบ่พลาดนะคะ เก้ามาเข้าสองสามงวดมาแล้ว อันนี้คือเลขน้องหมาค่ะพี่น้อง เสียดายบ่ค่ะ แอดก็เสียดาย แอดซื้อหมดเงินบักหลายค่ะ ของน้องหมาเนาะค่ะ อยู่บ้าน แอดเองนะคะ น้องหมาตัวนี้นะคะ เพิ่นเป็นหมาจรค่ะ เป็นหมาจร เป็นลูกหมาจร มีคนเอาไปเลี้ยง แต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้ความรัก มันก็เลยมันมาขอกิน เฮาก็เลยเอาแนวอยู่แนวกินให้มันกิน เลยอยู่เฮือนเฮาเลยค่ะ หมาจรตัวนี้ ก็เลยอยู่บ้าน ก็เลยเลี้ยงไว้เลยค่ะ เลี้ยงไว้แล้ว ที่แรกที่แรกก็คาบสมุดแอดเฮ็ดอ่า แอดเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะคะ งวดออกเก้าหนึ่งค่ะพี่น้อง จะเว้ามาประวัติหมาตัวนี้ให้ฟังนะคะ เขาคาบสมุดที่แอดไปลงเลขมีเก้าหนึ่งหน้านั่นไปให้ทางบ้านเก่าทางเฮียนเก่าที่เขาเคยเลี้ยงแม่ค่ะพี่น้อง ไปให้เข้าเจ้างวดมันออกเก้าหนึ่งงวดนั้นก็บ่ได้ซื้อนำดอกค่ะก็บ่ได้สนใจเนาะค่ะ แต่ว่าพวกเข้าเจ้านั้นว่า โอ้ย มันคาบเลขมาให้มื้อเลขออกเข้าเจ้ามาถามวุ่นๆว่าถูกนำบ่ว่าซั่นบ่ถูกค่ะพี่น้องบ่ได้ซื้อน้องคาบไปให้ก็เลยเริ่มจากนั้นมาเลยก็เลยขออีกงวดมันออก งวดนั้นให้จับลอตเตอรี่ให้นะคะ มันก็บ่ได้ออกงวดนั้น มันจับให้ห้าศูนย์สี่เนาะค่ะพี่น้อง มันมาออกงวดรุ่นค่ะอวดออกงวดอ่า ออกงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะ มันออกเนาะค่ะ ออกตามหลังค่ะ เลขน้องหมามันจะออกตามหลังเด้อพี่น้อง ให้ระวังไว้เด้อค่ะ งวดนี้งวดวังหันมันบ่มาเนาะค่ะหนึ่งสามห้านี่มันเป็นศูนย์มาแทนนะคะคันศูนย์บ่มาแทนหนึ่งจะเข้าอ่าเป็นตัวโตดนะคะ ของน้องนี่นะคะ เสียดายค่ะพี่น้องศูนย์มาแทน แต่มันมาถึงสามถึงห้าแล้วนะคะ เลขน้องหมา มาถึงสามถึงห้าแค่ศูนย์มาเสียบกลาง ก็เลยเป็นว่าบ่เข้าของน้องนะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมเลขน้องมักจะมาตามหลังนะคะเฮาก็เลี้ยงดีเด้อค่ะหมาตัวนี้เฮาเอามาเลี้ยงเฮาขายปิ้งไก่เฮาขายปิ้งไก่เฮาจะให้ปิ้งไก่เพิ่นมื้อละสามปิ้งนะคะ และก็โค้งสุดท้ายของคุณยายบุญหลีนะคะ เอาเลขบ้านของหลานที่เพิ่นฝันเกี่ยวสามหกศูนย์ลงให้แต่บ่ได้ตัดให้เพิ่นนะคะคันตัดก็จะเข้าที่ศูนย์สามนะคะพี่น้องของคุณยายบุญหลีเดี๋ยวก็ตามต่อคือเก่าค่ะ เออสำหรับเลขน้องหมาคันผู้ใดอยากได้ก็ทักมาบอกในเด้อค่ะ จะให้น้องจับให้อีกนะคะ แต่ว่าอย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมงวดสิมาตามไว้คือเก่าเด้อค่ะน้องหมามักจะออกตามหลังนะคะ แล้วก็นี่กะคุณยายลาตีค่ะนางเอกทางช่องบ่ค่อยพลาดนะคะ คุณยายลาตีบ่ค่อยพลาด เพียงแต่ว่าออกตกกลับศูนย์สามนะคะ เพิ่นฝันว่าเขามาขอหลานสาว หลานสาวคนนั้นก็เป็นหลานสาวเป็นลูกสาวอยู่เฮียนหลังนี้ค่ะ บ้านเลขที่สามหกศูนย์พี่น้อง เป็นลูกสาวของแอดเองนะคะ เป็นบ้านเลขที่แอดเองสามหกศูนย์ค่ะพี่น้อง เลขวนเวียนแต่อยู่นี่นะคะ อยู่บ้านเลขที่ของแอด เพิ่นฝันเกี่ยวกับลูกสาวของแอดค่ะ นี่แหละค่ะหลานสาว มันก็เลยตัดให้เพิ่นสามหก หกศูนย์ สามศูนย์ ออกเป็นตกกลับศูนย์สามนะคะพี่น้อง ตามกันต่อคือเก่าค่ะ อันนี้กับความฝันของแอดพี่น้องเอ้ย ฝันเข้ากันกับน้องหมา กะว่าจะออกอีหลีแอดกะซื้อเมิดบักหลายค่ะกะบ่ถือค่ะ กะแอดกะเอาไปเสี่ยงเนาะค่ะเนาะสามกับห้ากะมาอีหลี แล้วก็ศูนย์เลขหางบัตรของแอด คันสลับกันหรือว่าสับกันก็จะเข้าศูนย์สามคือเก่าพี่น้อง หังบ่ตัดสับเนาะค่ะศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าสามห้านะคะพี่น้อง กะเลขออกมาแล้วเว้าได้ก็คือเนาะค่ะขอโทษขออภัยนะคะ นี่ก็เป็นความฝันของแอดล่องเอาลงเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง มันคือฝันตรงกันแท้กับน้องหมานะคะ ก็เลย อันนี้ ต้นงวดคุณยายบุญหลีกะน่าเสียดายค่ะ เพิ่นฝันว่าจูงควายจูงหยังเข้าในหน้ารถเนาะค่ะ หน้ารถของแอดเองคือเก่าค่ะ หน้ารถแอดหน้ารถหลานก็คือ แอดนี่แหละค่ะเป็นหลานเพิ่น ห้าสองศูนย์พี่น้อง ผิดแต้มเดียวอีกคือเก่าจะได้โตดคันห้าสามศูนย์น่ะจะได้โตดค่ะเสียดายเนาะค่ะเนาะก็ตามไม่คือเก่าค่ะเพิ่นมีความฝันให้เฮาเฮาก็ตามคือเก่า ก็สองศูนย์ตัดให้เนาะค่ะพี่น้อง ผิดแต้มเดียวค่ะ อันนี้ก็ดี กะ แม่หนูฝันแม่นนี่ก็เลขท้ายจักรยานแฟนเพิ่นหรือว่าพ่อบ้านเพิ่น ถืกรถชนแม่ค่ะพี่น้องคันจับใส่กันศูนย์หกสามสามเอาศูนย์หกศูนย์สามนำก็จะเข้าของเพิ่นค่ะ อันนี้ก็เลยแต่ว่าหลานสาวเพิ่นได้สามตัวตรงๆพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เว้าให้ฟังค่ะ เลขออกมาแล้วจังมาเว้าแม่พี่น้อง โอ้ยเสียดาย หลานสาวเพิ่นได้สามตัวตรงๆเลยค่ะ ซื้อในเว็บนะคะ กะ มานี่ก็จะไปเร็วๆนะคะ ก็จะมาแนวทางของเลขประจำวันนะคะ เลขประจำวันของเฮากับเข่านะคะ เข้าที่แปดเก้าค่ะพี่น้อง ไม่ใส่ละ โอ้ มาหันก็ดึงออกมาอยู่ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เบิ่งก่อน <coughs> นี่ค่ะ พี่น้อง ว่า อ่า เลขประจำวันจะนำเสนอนี่ งวดวังหันนะคะคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะคะ ตัดต้นงวดเลยให้นะคะ เข้าที่แปดเก้าเทิงตัวดินเทิงตัว อ่า เทิงตัวกันนะคะ พี่น้อง เข้าตรงๆเลยค่ะแปดเก้านะคะ งวดนี้ก็มาแล้วนะคะ นี่ งวดนี้มาแล้ว เป็นวันอังคารนะคะ งวดวังหันวันจันทร์ค่ะพี่น้อง วันอังคารเลขหลายก็จริงแต่เฮาเอาหลักมาตัดเอาเด้อค่ะ วังหันคันเอาเลขป้า อ่า ป้าหวยคำนวณมาตัด จะเข้าเลขเก้าแปดเลยพี่น้อง นี่แหละค่ะ เอามาตัดลองเบิ่งเด้อค่ะ งวดนี้ก็คือจังสี่นะคะ งวดนี้หลายตัวก็จริงค่ะ เฮาหาตัวมาตัดเอานะคะ จะเข้าตัวใด กะมารอลุ้นกันในวันวันที่สิบหก เอ่อกรกฎาคมหกเจ็ดนะคะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอโชคโชคมันมาน้ำกันอีกนะคะ ก็จะไปตามต่ออีกคือเก่าค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะ เฮาเสนอเป็นแค่แนวทางนะนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ คลิปนี้ก็ขอ อ่าสนับสนุนหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ คลิปนี้ก็ขอ สวัสดีค่ะ